วันนี้เราจะไปทริปที่ไหนต่อวันนี้
วันนี้เราจะไปลงเกาะกันครับ
ว่าต้องไปกินข้าวครับผม ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะไปกินนะครับผม คนหล่อ คนหล่อ
โสด ไม่โสด
ไม่โสด ไม่เป็นไร โอเค โอเค นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องเดินทางไปบนเกาะครับผม เพราะคือแบบว่านานมากๆ นะครับ
นาน นานแล้ว
เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตอนนี้เวลาก็ 9 โมงแล้วครับ 9 โมง 5 นาทีนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่า
แดดก็ร้อนมากๆ ด้วย ถ้ำมรกตนะครับ มันจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้คนก็กำลังลงแพอยู่ครับผม ใช่ครับผม ปากถ้ำ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม นู่นครับ อยู่คันนี้ครับผม เป็นไง ถ่าย สวัสดีครับผม ตอนนี้เวลาก็ 5 โมงกว่าๆ ครับผม คือแบบว่าเหนื่อยมากๆ ครับผม ใช่ไหมวะซี
เหนื่อยครับผม
เหนื่อยเลย
นอนไม่ค่อยหลับเลย
นอนไม่ค่อยหลับ วันนี้เราจะไปทริปที่ไหนต่อวันนี้
วันนี้เราจะไปลงเกาะกันครับ
มันมีทั้งหมดกี่เกาะครับผม
สี่เกาะครับ
สี่เกาะ มีเกาะอะไรบ้างวะซี
จำได้แค่เกาะเดียว เกาะกระดาน
เกาะกระดาน ส่วนเราก็จำได้ก็เป็นอะไรนะ เกาะถ้ำมรกต แล้วก็อะไรนะ อีกสองอย่างก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไร อ๋อ เกาะเชือก เขาบอกว่าเกาะเชือกครับผม
แล้วก็อีกเกาะหนึ่งก็คือเกาะกัน
เกาะกัน โอเค เป็นไง ดูสภาพหน้าตาก็น่าจะไม่ไหวแล้วมั้งเนาะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องขอไปอะไรนะ ล้างหน้านั่นแหละ แต่งตัว เวลาก็ 5 โมงแล้ว กินข้าวเวลาเท่าไหร่ครับพี่
7 โมงตรง
กินข้าวแต่เดี๋ยวก็เวลา 7 โมงตรงครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวครับผม ตอนนี้ก็ดูสภาพหน้าตาก็น่าจะไม่ไหวเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำอะไรต่างๆ ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันแต่เดี๋ยวผม โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำนะครับ เหลือแค่ว่าต้องไปกินข้าวครับผม ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงครับผม เดี๋ยวก่อนที่จะไปกินนะครับผม เดี๋ยวขอใส่แป๊บนึงเนาะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่ครีมเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวครับผม แล้วก็กินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะเดินทางไปที่เกาะต่างๆ ครับผม โอเค งั้นเราก็เดินทางไปกินข้าวแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ไปนะ ลืมครีมได้ยังไง ต้องกลับแล้วครับผม ไปเราก็กำลังจะเดินทางไปร้านอาหารครับผม เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม คือตอนนี้เพื่อนของเรานะครับ ยังแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง เสร็จยัง เสร็จยัง
ยังครับ
ยังไม่เสร็จ
ใช่
เอ้ย เจอคนหล่ออ่ะ นี่คนหล่อ คนหล่อ
โสด เอ้ย ไม่โสดครับ มีแฟนแล้ว
ไม่โสด มีแฟนแล้ว โอเค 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 ไป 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 พระเอ กินข้าวหรือยังพระเอ ยัง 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 แน่ๆ โอ้ โอเคครับผม งั้นเราก็เดินทางไปร้านอาหารละกันเนาะ ไป ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารครับผม เดี๋ยวเราจะมาตักข้าวครับผม โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับผม นี่ไง แล้วก็นี่ครับผม ซุปไก่ครับผม โอเค งั้นเราก็มากินข้าวกันเลยเนาะ อาหารเช้า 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 เดี๋ยว อ่านดุอาแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วครับผม นี่ไง หมดแล้ว หมดแล้ว
ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมด
ใช่ไหม แม่นั่ง หมดแล้ว หมดแล้ว โอเคครับผม เราก็รอให้อาจารย์เรียกแล้วกันนะ เรียกให้ไปที่เกาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวครับผมนะ ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว อร่อยมากๆ โอเค โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องเดินทางไปบนเกาะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราก็ถึงเวลาแล้วไง อาจารย์ก็เรียกแล้วนะครับผม ให้ไป โอเค งั้นเราก็ไปเจอกันที่นู่นละกันเนาะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือปากเมงครับผม ตอนนี้ก็
ปากเมงครับ ปากเมง
โทษทีนะครับ พูดผิดเมื่อกี้ ปากเมง
ปากเมงครับ ที่ตรังใช่ไหม
ใช่ ตรัง คือตอนนี้ก็
รอเรือครับ
รอเรือครับผม คือแบบว่านานมากๆ นะครับ
นาน นานแล้ว
เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
9 โมงแล้ว
ตอนนี้เวลาก็ 9 โมงแล้วครับผม
5 นาที
9 โมง 5 นาทีนะครับ
เดี๋ยวมาดูว่ากี่นาทีเดี๋ยว
ต้องรอก่อนนะครับ ว่าเวลาที่เราจะได้ไปนะครับ คือเวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมง
5 นาที
5 นาทีครับผม โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดียวนะครับ ตอนที่แบบว่าเรือมาครับผม โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับ ที่เราจะขึ้นเรือครับผม ตอนนี้เวลาก็ 9 โมงกว่าๆ นะครับ ก็เกือบจะเข้า 9 โมงครึ่งครับผม ดู คนก็เยอะมากครับผม แล้วก็แดดก็ร้อนมากด้วยนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบรรยากาศอย่างนี้นะครับ วันนี้แล้วก็มันจะรู้สึกยังไงนะครับ เราก็จะต้องรอไปชมดูครับผมเนาะ โอเค ขึ้นเรือครับผม แดดก็ร้อนมากๆ ด้วย โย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  โอ้ ดูครับทุกคน บรรยากาศข้างหลังนะครับ คือแบบว่าสวยครับผม สวยมากๆ นะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ที่ได้มานะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศแล้วกันนะครับ ไปดูบรรยากาศที่นี่นะครับทุกคน คือแบบว่ามันสวยมากๆ เลยนะครับผม อยากจะดูไหมฮะ จะดูไหมครับผม งั้นไปดูกันเลยนะครับผม ไป ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับ ที่จะขึ้นเรือแล้วครับผม ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนเรือครับผม ก็ยังเหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับเดี๋ยวจะถึงละที่เกาะ อยู่บนเกาะครับผม บนเรือครับผมนั่นไงตอนนี้เราก็อยู่ด้านหน้าครับผม หน้าสุดเลย ดูบรรยากาศข้างหลังครับผม สวยมากเลยนะ คิดว่ามันไม่สวยเลย เยี่ยม โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่นู่นแล้วกันเนาะ ไปเจอกันที่เกาะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ ถึง
ถ้ำมรกต
ถ้ำมรกตครับผม มาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่า
ถ่ายวิว
ถ้ำมรกตนะครับมันจะสวยขนาดไหนนะครับทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังลองแพอยู่ครับผมใช่ครับผมปากถ้ำโอเคเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม
นี่อยู่ปากถ้ำนะครับ กำลังจะเข้าครับ
นู่นครับ อยู่พันนี้ครับผมใช่ไหม อยู่ด้านหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผมนั่นไงครับทุกคนเห็นไหม นั่นแหละ คือ ถ้ำมรกตที่เราจะเข้าแต่เดี๋ยวนั่นไงนั่นไงโอ้ย เกือบจะถึงแล้ว เป็นไงไทยตอนนี้ก็หล่ออยู่เนาะ
เอาดิ
หล่อเท่อยู่ นั่นทุกคนถ้ำมรกตที่เราจะเข้าแต่เดียวครับผม คือแบบว่าสวยมากนะครับป้ายของเขาเห็นไหมเดี๋ยวจะซูมให้เขา ไม่เห็นเลย แต่ว่านะครับเราจะไม่พากล้องเข้าไปนะครับทุกคนคือว่า มันมืดครับผมเข้าไปไม่ได้ครับผม โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งเสร็จนะครับออกจากถ้ำมรกตครับผมคือตอนนี้ แต่ว่าผมก็เสียดายมากๆนะครับทุกคนที่ไม่ได้ใช้นะครับข้างในนะครับคือแบบว่ามันสวยมากๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับคือมันเป็นเวลาอาหารเที่ยงแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปกินข้าวต่อนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวไปเอาอาหารก่อนครับผมโอเค นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วครับผมข้าวของเราเป็นไงเยอะไหม เยอะนั่นแหละโอเคนั่นไง เดี๋ยวขอกินแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ตั้งกล้องไม่ได้ครับผมคือ <sighs> เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะอยู่นั่นแหละ โอเคครับผมโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวอะไรต่างๆก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อาจารย์พาเรามาที่เกาะกระดานครับผม เห็นไหมครับผม นั่นไงเกาะกระดานเดี๋ยว เราไปลงที่เกาะกระดานแล้วกันนะครับผมไปนี่เราก็อยู่บนเกาะนะครับผมเกาะกระดานนะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางไป ดูเรื่อยๆนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างครับผมแถวนี้ น้ำก็แรงมากๆนะครับผม สวยเลย ยาย ยายรู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่ได้มาเที่ยววันนี้
สนุกครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่า
ครับผม
มากแค่ไหน
มากๆเลยครับทั้งมีความสุขแล้วก็ สนุกสนานครับ
สนุกสนานครับผมใช่คือว่าบรรยากาศที่นี่นะครับคือสวยไหม
สวยสวยครับ
สวยมาก ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบครับตาดีชอบไหมครับ
ชอบครับผมไม่ชอบได้ไงครับก็
นี่ดูบรรยากาศ
ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับดูบรรยากาศครับผมข้างหลังคือสวยมากๆเลยโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปทำธุระแป๊บนึงครับผมวันนี้เราก็ เสร็จแล้วนะครับธุระของเราที่เราไปทำมานะครับคือตอนนี้นะครับก็เป็นจุดที่2ของเราคืออะไรนะชื่อเกาะ
เกาะกระดานครับ
ใช่ครับผมชื่อเกาะกระดานครับผม อันนี้เป็น จุดที่2ใช่ไหม อ่ะใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ละ แล้วก็จุดที่3เราจะไปที่ไหนยังเหลืออีก2เกาะอีกใช่ไหม
ครับผมครับผม
ใช่2เกาะอีกใช่ไหม แล้วจุดที่3นะมันเป็นเกาะอะไร
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ครับผม
เดี๋ยวไปถึงเราค่อยว่ากัน
โอเคครับผม ดีเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายวิวที่เกาะกระดานแล้วกันนะครับคือที่นี่นะครับมันก็ สวยมากๆเลยนะครับทุกคนเป็นจุดที่2ครับผม ดูครับทุกคนบรรยากาศข้างหลังนะครับ มันสวยมากๆนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่สวยครับผม มันก็เป็นครั้งแรกของเรานะครับ มันก็ไม่แปลกเนาะที่มาครั้งแรกเนาะ ใช่ไหม
ใช่
เออ ใช่ มันก็เป็นครั้งแรกของเรา
สวยงาม สวยงาม
แต่ว่าจุดที่ 3 นะครับทุกคน ผมก็จำไม่ได้นะครับ มันจะเป็นเกาะอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็โอเค นั่นแหละ รอดูได้เดียวนะครับ ว่าจุดที่ 3 นะครับ เราจะไปเกาะอะไรครับผม โอเค งั้นเราก็ไปเจอกันที่เกาะที่ 3 เลยนะครับผม ไป โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางที่แบบว่าอยากจะกลับแล้วนะครับ กลับไปที่บนบกครับผม แล้วก็เราก็อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ อยู่กลางเรือผม นั่นไง พระอาทิตย์ก็สวยมากๆเลยนะครับผม ไม่ใช่ว่ามันไม่สวยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ร้อนด้วยนะครับทุกคน อยู่คันนี้ครับผม โอเคครับผม ของกัปตันของเรานะครับ กัปตันขับเรือครับผม โอเคครับ อะไรครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวนะครับ ตอนที่แบบว่ากลับ ถ่ายวิวนะครับ
ถ่ายวิวเลย
ถ่ายวิวครับผม ถ่ายวิว ถ่ายวิว โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เห็นไหม นั่นไง ที่เราจะจอด โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับทุกคน นั่นไง คือตอนนี้นะครับ คือเหนื่อยมาก ไม่อยากให้เหนื่อยได้ไงครับผม แต่ว่าบรรยากาศวันนี้นะครับ ก็คุ้มนะครับว่า คุ้มมากนะครับ รู้สึกดีใจเลยนะครับ ที่ได้มานะครับ อาจจะเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายก็น่าจะนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปถามน้องเขาแล้วกันนะครับผมคือวันนี้เราไม่ได้ถามน้องเลยนะครับน้องม.3ครับผม นี่โอ้รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ที่ได้เที่ยวแล้วก็ครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น ขอแค่สามคำ
ได้ ประสบการณ์
ประสบการณ์
ครับ
ทริปหน้าน่าจะต้องมีแล้วแหละม.6ใช่ป่ะม.6ต้องเรียนต่อที่นี่แหละโอเค ดีมากๆครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปแล้วนะขึ้นบนรถบัสครับผมเพื่อไปว่าจะไปเปลี่ยนชุดนะครับคือตอนนี้ชุดก็เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเจอกันสถานที่ที่เราอยากจะไปเปลี่ยนชุดแล้วกันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับห้องพักของเรานะครับตอนนี้ก็ ต้องเข้าไปในห้องพักครับผมแล้วก็ไป เปลี่ยน เสื้อผ้าครับผม ก็คือตอนนี้ก็ จะกลับแล้วไงเวลาก็5:00 5:30ใช่ครับผม 5:30เราก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสียงผ้าอะไรต่างๆนะครับผม ที่จะต้อง เตรียมกลับนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไป อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวอะไรก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดี๋ยวนะครับผมไปตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับโอเคตอนนี้เราก็ พร้อมแล้วที่จะเดินทางกลับบ้านครับผม โอเคตอนนี้เราก็ไม่อยากจะถ่ายแล้วนะครับทุกคนพอดีว่าแบตโทรศัพท์ก็ไม่พอแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับทุกคน งั้นเราก็ไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับผมไปโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับที่บ้านนะครับคือเมื่อวานนะครับคือแบบว่า สนุกมากๆนะครับที่ได้ไปนะครับมันก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ได้ไปเที่ยวที่ตรังนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้นะครับจะมีอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมบอกว่า จะไปที่เกาะอะไรอีกต่างๆนะครับซึ่งจริงๆนะครับ ก็จะไปสี่ที่นะครับเกาะนะครับมันก็ ไปได้แค่2ที่นะครับก็เพราะว่าเวลามันไม่พอนะครับแล้วก็มืดด้วยนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วก็สาเหตุเพราะว่าผมไม่ได้พากล้องเข้าไปแล้วปะในถ้ำมรกตนะครับใช่ปะก็เพราะว่าผมกลัวนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงมากนะครับทุกคนเพราะว่าเพื่อนๆของผมนะครับก็พากล้องเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็นั่นแหละมันก็เสียนะครับผมก็ต้องเสียใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ และผมก็จะต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ เตรียม อะไรต่างๆนะครับให้กับพวกผมนะครับให้กับน้องๆม.3 แล้วก็ม.6 ด้วยนะครับที่ได้ไปเที่ยว ที่ตรังนะครับเตรียมเอกสารอะไรต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกคนด้วยนะครับ โอเคงั้นผมจะต้องไปละ let's go.